พัฒนาการปีศาจแดง หลังทัวร์อเมริกา หลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบภารกิจทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกา ซามูเอล ลัคเฮิร์สได้เขียนไว้ในแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เรียนรู้จากการทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกาที่เพิ่งจะจบภารกิจลงไป โดยลัคเฮิร์สหยิบมาเป็นประเด็นแรกคือ ชนะน้อยก็จริง แต่แนวทางเกมการเล่นดูมีความชัดเจนและดีขึ้น ลัคเฮิร์สระบุว่าผลแพ้ชนะในการทัวร์ปรีซีซั่นไม่ใช่สาระหลักมากไปกว่าการได้เห็นว่าแมนยูภายใต้เอริกเทนฮากมีแนวทางที่ดีและสามารถคาดหวังได้ถึงพัฒนาการของระบบทีมที่ก้าวหน้าจากซีซั่นก่อน ประเด็นต่อมาคือการได้ค้นพบว่าคอบบี้เมนูเจ้าหนูวัย 18 ปี ที่เทนฮากมอบโอกาสให้ได้ลงเล่นเยอะมากในช่วงปรีซีซั่นตั้งแต่ก่อนไปอเมริกา และโชคร้ายบาดเจ็บไปในเกมกับเรอัลมาดริดเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่มีศักยภาพมากพอจะเล่นในแดนกลางของทีมชุดใหญ่ได้ โดยในประเด็นของเมนู ลัคเฮิร์สมั่นใจถึงขั้นว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นผลผลิตที่ดีในแบบอเลฮานโดร การ์นาโชได้เลย เพราะพรสวรรค์ถือว่ามีพร้อมให้ขัดเกลาอยู่แล้ว ต่อมาคือการเล่นของเมสันเมาท์ที่แม้จะโดนโลกออนไลน์แซวว่าไม่มีทั้งประตูหรือแอสซิสต์เลย ตลอดการปรีซีซั่นที่ผ่านมาทว่าในแง่ของฟังก์ชันการเล่น ถือว่าเป็นจุดที่เชื่อได้ว่าจะเติมเต็มแดนกลางตามแนวคิดของเทนฮากเพียงแต่ก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มการเล่นของเมาท์ในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมายังไม่ถึงขั้นที่หลายคนคาดหวังเอาไว้มากเท่าไหร่ ขณะเดียวกันความเข้มข้นและคุณภาพของคู่แข่งในทัวร์อเมริกาครั้งนี้ยังถูกจัดว่าอยู่ในระดับที่ดีกว่าการทัวร์เอเชียของทีมเมื่อปีก่อน เช่นเดียวกับการพ่ายแพ้ในการอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายกับดอร์ทมุนด์ยังถือว่ามีข้อดีในแง่มุมที่ว่าเทนฮากได้เห็นจุดบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดของทีมก่อนจะเดินหน้าเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ที่รออยู่ในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า และนี่คือภาพรวมการปรีซีซั่นที่อเมริกาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้มุมมองของนักข่าวท้องถิ่นจากเมืองแมนเชสเตอร์ที่เกาะติดไปกับทีมในทุกการแข่งขัน ซึ่งหลักๆจะเห็นได้ชัดเลยว่าแม้ผลลัพธ์จะไม่เป็นอย่างหวัง แต่รูปแบบและแนวทางการเล่น คือสิ่งที่แฟนบอลปีศาจแดงควรตระหนักรู้ว่านี่คือพัฒนาการในรูปแบบการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคเทนฮากซึ่งจากนี้ไปกับเวลาอีกราว 2 สัปดาห์ก็เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาที่เห็นตรงหน้า เพื่อยกระดับสโมสรปีศาจแดงให้ก้าวไปสู่ระดับที่เขาต้องการ เพื่อรองรับกับการสู้ศึกฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 14 สิงหาคมนี้